มาตามต่อคดีฆ่าหนุ่มเกาหลียัดถังถ่วงน้ำที่อ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับคือล่าสุดเหมือนกับว่าตำรวจบอกว่าสามคนที่เป็นคนก่อเหตุนะครับสามคนร้ายเนี่ยนะครับเหมือนหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับเอามาตามต่อเรื่องนี้กันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับกรณีที่ไปพบศพหนุ่มเกาหลีนะครับนายโลอุยจองนะครับอายุสามสิบสี่ปีถูกฆ่ายัดใส่ถังสองร้อยลิตรและโบกปูนถ่วงน้ำนะครับที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันอำเภอบางละมุงนะครับ หลังแม่ผู้ตายนะครับได้รับสายปริศนาโทรศัพท์ขู่นะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยได้เอายาเสพติดไปทิ้งน้ำทำให้ได้รับความเสียหายต้องเอาเงินมาให้สามล้านไม่อย่างนั้นลูกชายจะถูกฆ่าตายนะครับ ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับแม่ของผู้ตายจะมีการประสานสถานทูตเกาหลีแล้วก็แจ้งมาที่ตำรวจสน.คลองตันจนกระทั่งชุดสืบสวนตำรวจนครบาลแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนตามไปพบศพหนุ่มเกาหลีคนที่ว่านี้นะครับ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับพี่สาวของผู้ตายครับนางสาวโนชยีเฮนะครับพร้อมด้วยนายจองจอยองนะครับลูกพี่ลูกน้องและก็เจ้าที่สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย เดินทางไปพบตำรวจที่สน.มักกะสัน พบกับพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็คณะทำงานนะครับ เพื่อให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ เทียบอัตลักษณ์ของศพนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับถ้าหากตรงกันจะได้รับศพน้องชายกลับเกาหลีนะครับไปทำพิธีกันต่อไป ขณะเดียวกันครับ ด้านพลตำรวจตรีนพสินครับได้เรียกประชุมชุดทำงานคลี่คลายคดีก่อนให้ข่าวนะครับบอกว่าคือตัว เมียของผู้ตายเนี่ยให้การเป็นประโยชน์นะครับบอกว่าผู้ตายไม่ได้สนิทกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน
การประชุมในวันนี้ก็ค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงนะฮะ
เพียงแค่ว่าไปเจอกันที่ อาร์ ซี เอ เท่านั้นเอง
ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ
รวมไปถึงนะครับญาติแล้วก็เพื่อนของผู้ตายก็ยืนยันบอกว่าผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
เราไม่สามารถ
ก็เลยทำให้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนก่อนนะครับว่า มันมีความ
พร้อมนะฮะ
จริงเท็จประการใดนะครับ
ก็วันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ขณะเดียวกันต้องตรวจสอบสภาพศพด้วยว่ามีสารเสพติดหรือไม่นะครับ
ได้มอบหมายให้ผมนะครับ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ส่วนจุดที่ใช้ฆ่านะครับกำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเหมือนกับว่าพบว่ามีการออกจากกรุงเทพไปแล้วจะเป็นระหว่างทางหรือว่าที่ไหนตำรวจขอตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับขณะเดียวกันครับคือสภาพศพเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถูกตัดทั้งสิบนิ้วเลยคือนักข่าวพยายามถามตำรวจครับบอกว่าถูกตัดก่อนหรือว่าหลังเสียชีวิตตำรวจบอกว่า ยังต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการตัดก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นการทรมานมากนะ แต่ถ้าหากว่าตัดหลังการเสียชีวิตเนี่ย <coughs> ก็อาจจะเป็นการเหมือนอำพรางของคนร้าย ไม่ให้รู้ว่าผู้ตายคือใครนะครับ ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุตอนนี้ยืนยันว่ามีสามคนนะครับเป็นคนเกาหลีใต้ทั้งหมด โดยสองคนเดินทางเข้ามาในปีนี้ส่วนอีกคนหนึ่งเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ปีหกสามนะครับทำให้ชำนาญในพื้นที่พอสมควรนะครับ
ทางเราได้ประสานกับสถานทูตนะครับทางเกาหลีรวมทั้งตำรวจของเกาหลีนะครับวันนี้ที่ประชุมกันเนี่ยนะครับทางเขาบอกว่านะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกเรื่องในการประสานงานในการจับกุมตัวคนร้ายนะครับกลุ่มนี้เนื่องจากว่าเรามีสัญญาเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันในส่วนหนึ่งกับสองนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่านะครับผลการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ เป็นของตัวนายโรจริงๆนะครับก็สามารถทำการออกหมายจับนะครับตัวผู้ต้องหาและก็จะประสานงานเรื่องการขอหมายแดงนะครับซึ่งทางเกาหลีก็ยืนยันว่านะครับถ้ามีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วถ้าตัวผู้ต้องหาอยู่ในเกาหลีเขาสามารถจับกุมตัวนะครับควบคุมตัวไว้และสอบสวนนะครับแล้วก็ประสานงานความร่วมมือกันระหว่างไทยกับทางเกาหลีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนต่อมาครับสาเหตุ ที่เกิดเหตุเรื่องนี้นะครับทางฝ่ายเรานะครับก็ต้องการข้อมูลนะครับประวัติย้อนหลังของตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสามรายนะครับซึ่งทางเกาหลีเขารับเรื่องไปแล้วในการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อหาสาเหตุการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจไทยบอกว่าก็คงทำงานร่วมกับตำรวจเกาหลีเนี่ยครับ และก็มีรายงานบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับ ที่เดินทางออกนอกประเทศไปทั้งหมดแล้วนะครับก็คือในคิมเนี่ยหนีไปที่เมียนมา ส่วนนายลียังจินหนีไปกัมพูชาครับขณะเดียวกันนะครับคนสุดท้ายก็คือนายลีรุนเนี่ย เดินทางกลับไปที่เกาหลีแล้วนะครับนี่สามคนหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวขอตรวจผล ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับเพื่อยืนยันตัวผู้ตายนะครับแล้วเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยถ้าสมมติว่าระบุตัวตนได้แล้วว่าผู้ตายคือนายโลอุยจองนะครับก็คงจะต้องมีการออกหมายแดงให้กับทั้งกัมพูชาทั้งเมียนมาและก็เกาหลีเนี่ยนะครับเพื่อช่วยจะจับตัวมาดำเนินคดีกันต่อไปครับ
ค่ะ